ท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มูลนิธิ Rakkaew เชื่อมั่นในพลังของเยาวชน ที่จะเป็นรากฐานที่แข็งแรงของสังคมไทย เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน มูลนิธิ Rakkaew ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มูลนิธิได้ดำเนินการมุ่งมั่นทุ่มเทมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบัน ด้วยการนำของนายแพทย์เฉลิมชัย บุญยลีพันธ์ ประธานกรรมการมูลนิธิคนที่ สี่ ด้วยความเชื่อมั่นว่าการสร้างคนที่ดีต้องเริ่มจากรากฐานที่มั่นคง มูลนิธิในฐานะผู้ดำเนินงาน Enactus Thailand ซึ่งเป็นเครือข่ายระดับโลก ที่ใช้ความรู้ด้านธุรกิจ เป็นเครื่องมือสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ได้ส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียน ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง โดยนิสิตนักศึกษาจะได้พัฒนาโครงการที่ตอบโจทย์ปัญหาจริงของชุมชน ตามเป้าหมาย เอส ดี จี เอส ฝึกทักษะทางธุรกิจและผู้นำที่มีจิตสาธารณะ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน ในมิติเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ตลอดกว่า สิบแปด ปีที่ผ่านมา มูลนิธิ Rakkaew ได้ร่วมพัฒนาเยาวชนกว่า หนึ่งหมื่น คน จากมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ และสนับสนุนโครงการมากกว่า ห้าร้อย โครงการ ที่ลงมือทำจริงในชุมชน บางโครงการสามารถต่อยอดเป็นธุรกิจเพื่อสังคม และสร้างผลกระทบเชิงบวกอย่างยั่งยืน มูลนิธิ Rakkaew และ Enactus Thailand เชื่อมั่นในพลังของเยาวชน ที่จะขับเคลื่อนสังคมไทยสู่อนาคตที่ยั่งยืน ด้วยพลังแห่งธุรกิจเพื่อสังคม ติดตามข่าวสารและกิจกรรมของเราได้ที่ Facebook มูลนิธิ Rakkaew และ Enactus Thailand หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท Rakkaew ดอท โอ อาร์ จี ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงไปด้วยกัน